พระขุนแผนสะพายดาบ หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ปีพุทธศักราช 2505 โดยอาจารย์ปฐมอาจสาคร เป็นผู้แนะนำการตำคลุกเคล้าผงและกดพิมพ์พระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอด ด้านมหาเสน่ห์ มหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสม 1. ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ 2. สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ 3. ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาจสาคร 4. ผงถ่านคัมภีร์ใบลานเก่าของหลวงปู่ทาบ 5. ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี 6. ผงดินมงคลหลวงปู่ทาบ 7. ผงโยคีฮาเลม วัดสารนาถ พิธีปลุกเสกครั้งที่ 1 หลวงปู่ทาบปลุกเสกเดี่ยว 1 พรรษาเต็ม ครั้งที่ 2 รายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปลุกเสกณวัดกระบกขึ้นผึ้ง 1. หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี 2. หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก 3. หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแล้ง